อ่าทีนี้เรามาดูอันสุดท้ายกันนะคะ อันสุดท้ายการอ่านตัวอย่างตัวสุดท้ายนะคะ อันเนี้ยกี่กี่โมงคะอ่าเราดูเวลามืดหรือสว่าง อันนี้ยังสว่างอยู่นะคะ ใช่หรือเปล่า เดี๋ยว teacher ดูก่อน อ๋อ ใช่ อันนี้ยังสว่างอยู่มีพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ซึ่งเวลาเท่าไหร่คะ ถ้าเป็นตอนกลางวันกี่โมง สิบสอง นาฬิกาตรง ก็คือเท่าไหร่คะ twelve o'clock ใช่ไหม เวลาเราอ่านเราอ่านว่า twelve o'clock ก็คือ สิบสอง นาฬิกาตรง ถ้าตรงเลย เราอ่านอ่านเป็น noon ก็ได้ at noon หรือ at twelve o'clock นะคะ แต่ถ้าอ่านแบบที่ teacher สอนวันนี้เป็น a m p m จะอ่านว่ายังไงคะ twelve p m นะคะ twelve p m อ่ะ อันนี้ในหนังสือจะเขียนว่า a m ในนั้นมันผิดนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราอ่าน เราจะอ่านเป็น twelve p m เพราะว่า a m จะถึงแค่ สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาที โอเค อ่า อันนี้เวลาเดียวกันเลย สิบสอง เหมือนกันนะคะ อ่านเหมือนกัน อ่า twelve o'clock twelve o'clock twelve o'clock ก็คือตอนเท่าไหร่ อันนี้จะแปลว่าเที่ยงคืน เนื่องจากว่าอะไรคะ มันตอนกลางคืน หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า midnight midnight mid แปลว่ากลาง night แปลว่ากลางคืน ก็รวมกันก็เป็นเวลากลางคืน เวลาตอนเที่ยงคืนพอดีตอนเที่ยงนะคะ แต่เป็นตอนกลางคืนเขาเรียกว่า midnight โอเค แต่ถ้าเที่ยงวันเราจะเรียกว่า noon อ่าจำได้ไหมคะ อ่า เนี่ย อย่างนี้เขาเรียกว่า midnight ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกานะคะ จะเริ่มอ่านว่า a m นะคะ หรืออ่านว่า midnight โอเค